ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบแปด เดือนหก มิถุนายน สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน ทีนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือ จุดเจ้าตาเมษสุรังสีกับดาวอังคารเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า การกระทำของบุคคลอื่นหรือ การกระทำต่อบุคคลอื่น การใช้กำลังของบุคคลอื่น การงาน อิทธิพลของธรรมชาติ การบาดเจ็บ อันนี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วยดีนะครับ เรื่องความสำเร็จที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของโอกาสที่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ย ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบแปด องศา ราศีกรกฎ สี่สิบสาม ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกัน ก็คือจุดเจ้าตาเมษกับดาวอังคาร center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint อันนี้ อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีมีน ก็คือดาวเนปจูน อันนี้ ก็จะตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ การติดต่อชาวต่างชาติ หรือการติดต่อผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ต หรือสิ่งที่คุณอาจจะแบบ ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการ ติดต่อหรือการที่เราจะต้องเข้าไปทำในสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด คราวนี้เนี่ย คนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กัน คราวนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนก็คือว่า เอ่อ จุดเมษในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ย ก็คือทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศากับดาวอาทิตย์ โพไซดอนแปลว่าปัญญา แล้วก็อยู่เรือนตาที่สองก็คือรายได้ผลประโยชน์ ซึ่ง จุดนี้เนี่ย จะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะแบบ สร้างสรรค์ครีเอทีฟหรือว่านวัตกรรมบางอย่างที่เกิดจากความคิดแล้วก็สติปัญญาของคุณ ก็สามารถที่จะทำให้คุณแบบได้ผลประโยชน์บางอย่างได้ เช่น คุณอาจจะแบบ มีไอเดียบางอย่างในการขายของมีไอเดียบางอย่างในการที่คุณ ทำงานให้องค์กรแล้วทำให้ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดแล้วมันก็เกิดขึ้น เป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นการสร้างสรรค์เพราะว่าจุดเมษนี่คือการเกิด การเกิดความคิดไอเดียใหม่ๆที่ทำให้คุณได้ผลประโยชน์ ความคิดไอเดียมาจากดาวอาทิตย์โพไซดอน ได้ผลประโยชน์ก็มาจากเรือนตาที่สองเรือนตาที่สองคือดาวศุกร์ในราศีพฤษภ ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน จะเป็นเรื่องความรักอาจจะหมายถึง คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่างที่ทำให้คุณ มีความรู้สึกว่าคนที่มาคุยกับคุณ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้าองศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบองศากับเมริเดียนเมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ อาจจะรู้สึกดีมีเรื่องของความสัมพันธ์ความรักที่ ที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ อันนี้ก็ สามารถตีความหมายลักษณะแบบนี้ได้นะ ซึ่ง ใครที่ฟังครั้งแรกอาจจะงงๆฟังหลายรอบสำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ช่อง Uranian รายเดือนหนึ่งร้อยบาท ช่องอีกช่องก็คือ Uranian Line รายเดือนแปดสิบบาท ทั้งสองช่องวันที่เกิดเหตุการณ์จะไม่เหมือนกัน คุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่นสามสิบวัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา คุณจะได้ดูแบบชิลๆมาก ไม่มีอะไรมารบกวนสายตาคุณ ดูแบบบันเทิงแล้วก็ได้ความคิด เตรียมการล่วงหน้า ถ้าคุณสมัครสองช่องแล้ว คุณแอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คุ้มมาก คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหน จุดเจ้าตามันคือวันเดือนปีเกิดของคุณ มันคือของคุณแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะมันคือของคุณคนเดียว อันนี้ผมก็เลยมามาบอกนะ แล้วก็ เอ่อสำหรับใครใช้ ไอโฟน ไม่เห็นปุ่มสมัครคุณทักมา ไอโฟน ผมจะหาปุ่มปุ่มสมัครวิธีสมัครให้คุณได้นะครับสำหรับคนที่สมัครไม่เป็นอยากจะสมัครทำยังไงทำไม่เป็นคุณแอดไลน์มานะผมจะบอกวิธีสมัครเราจะได้มันเป็นสมาชิก คนในครอบครัวเดียวกันนะอันนี้ก็เลยมาประชาสัมพันธ์ YouTube แบ่งรายได้ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ YouTube สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อก็คือว่า ดาวอังคาร ดาวอังคารในการโคจรจริงนะช่วงนั้นเนี่ย อันนี้ดาวอังคารเนี่ย ก็อยู่ในราศีเมษสิบแปดองศาราศีเมษสามลิบดา อันนี้จะรับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือดาวอังคารสองครั้ง แล้วดาวอังคารก็มาทำมุมสี่สิบห้าองศากับดาวอาทิตย์แอนเมตอส แอนเมตอสก็คือสภาวะวัตถุดิบต้นต่อ คราวนี้แอนเมตอสก็อยู่ในราศีมิถุนก็คือดาวพุธก็คือการติดต่อความคิด การสื่อสาร แล้วแอนเมตอสเนี่ย สามารถที่ตีความหมายว่า คุณอาจจะมีในเรื่องของ เทคนิคบางอย่างที่คุณมีความสามารถเฉพาะตัว หรืออาชีพบางอย่างที่เป็นอาชีพเฉพาะทางเช่นแพทย์หมอพยาบาลทหารตำรวจครู หรืออาจจะเป็นประสบการณ์แบบทักษะเชิงช่างหรือว่าเชิงที่ต้องใช้ประสบการณ์เช่นสิบปียี่สิบปี คือในลักษณะที่ คนอื่นอาจจะมีความกดดันน้อยแต่คุณมีความกดทนทนทานความกดดันเออ งานบีบคั้นได้ดีก็สามารถที่แบบทำให้คุณแบบ เออ ได้รับผลประโยชน์ในลักษณะที่คุณจะต้องเข้าไปเผชิญหน้าแล้วก็เข้าไปแบบ เหมือนแบบ ทนแรงเสียดทานแล้วก็ สามารถทำให้คุณได้ผลประโยชน์ได้ อันนี้มันมันเป็นทิศทางที่ดีนะ แล้วก็ดาวอังคารตรงนี้เนี่ยก็ ตรงข้ามกับเอ่อเมอร์จุดเจ้าตาเมอริเดียน เมอริเดียนก็สามารถแปลว่าจิตวิญญาณแล้วก็แปลว่า ตำแหน่งงานแล้วก็ สามารถแปลว่าอาชีพการงานได้แล้วเซอุสนี่ก็คือ ทิศทางเป็นไปตามเป้าหมายคือการระเบิดของไฟดวงใหญ่ การระเบิดของไฟดวงใหญ่อาจจะหมายถึง ข้อความไลน์ที่เด้งเข้ามาหรือว่า Messenger ในอีเมลหรือว่าโทรเสียงโทรศัพท์นี้ก็ได้ แล้วก็ผลผลิตบางอย่างก็คือมีโอกาสที่คุณจะได้ผลประโยชน์ จากการที่คุณแบบทน ในลักษณะของความกดดันบีบคั้นได้ หรือแบบอะไรที่มันแบบ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะตัวอย่างเงี้ย ซึ่งคุณอดทนทำได้แล้วคุณสามารถแบบ ทำให้อาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณวางเป้าหมายแล้วไว้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเมอริเดียนกับดาวทิพย์เซอุสเนี่ยทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวอังคารในการโคจรจริงในวันนั้น คราวนี้เราก็มาดูจุดเจ้าตา Ascendant คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ Ascendant นั่นคือ คืออะไรคือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก คราวนี้ Ascendant นี่เขาอยู่ที่หกองศาราศีมกรยี่สิบสองลิบดาอยู่ข้างองศาของ ดาวพุธในราศีมิถุนแล้วก็ Ascendant นี่ก็ทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ อันนี้ก็จะแปลความหมายว่าคุณอาจจะได้งานหรือว่า เอ่อได้การติดต่อคนที่คุณไว้ใจหรือว่าเขาไว้ใจคุณ ถ้าเรื่องความรักก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาการที่ดี แล้วก็อย่างหนึ่งการพัฒนาการที่ดีก็มาจากอะไรมาจากดาวพฤหัสพฤหัสก็คือการขยายตัวก็คือความรักก็คืออาจจะแบบ มีความสำเร็จหรือความ ติดต่อบางอย่างที่โดดเด่นที่มากขึ้น อันนี้ก็ก็สามารถตีความหมายลักษณะ ในลักษณะแบบนี้ได้นะ ซึ่งมันก็มันก็เป็นทิศทางที่ดีนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่า เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ อาจจะตีความหมายว่างานที่คุณทำมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ ด้วยการติดต่อด้วยการเจรจาได้ เพราะพฤหัสอยู่เรือนการที่สามก็คือดาวพุธ นะ การติดต่อ ความสำเร็จ อาจจะมาจากการเจรจาหรือเอกสารสัญญาบางอย่าง เช่นอาจจะมีการเซ็นสัญญาหรืออาจจะมีเรื่องของการวางเงิน การติดต่อการพูดคุยทำให้คุณได้ผลประโยชน์ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นทิศทางที่ดีนะใช้ได้เลย เพราะว่าได้ได้ดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องความสำเร็จ แล้วพฤหัสอยู่อยู่ใน ราศีเมษก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็อยู่ที่หกองศาราศีเมษสิบเอ็ดลิบดา อยู่เก้าองศาของดาวพุธก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่จากการติดต่อการเจรจาหรือการเดินทาง หรือเรื่องเอกสารสัญญา หรืออาจจะหมายถึงเรื่องความคิดบางอย่างคุณอาจจะมีการคิดงานบางอย่างที่มันแบบแตกต่างแล้วทำให้คุณได้ผลประโยชน์ที่ดีหรือว่าลูกค้าพึงพอใจองค์กรแบบเชื่อมั่นใน ในสิ่งที่คุณแสดงออกมาก็ได้นะเพราะว่าดาวพุธมันคือ communication ภาษาอังกฤษก็คือการติดต่อสื่อสาร แล้วก็คราวนี้เราก็มาดูนี้ต่อก็คือว่า เออ เรามารวมศูนย์รังสีก็คือจุดเมษ กับ ดาวอังคารรวมกันเรียกว่าศูนย์รังสีจุดที่ศูนย์รังสีคือ จุดตรงนี้ mid point จุดศูนย์รังสีเจออะไร เจอดาวศุกร์ จุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะเป็นความหมายว่า ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความความผูกพันก็คือเรื่องความรักคุณอาจจะเจอของที่คุณถูกใจจุดเจ้าตาจันทร์ แล้วก็เรื่องของเงินก็คือความสำเร็จ แปลว่าคุณอาจจะทำงานแล้วประสบความสำเร็จ คุณได้ผลประโยชน์ดีๆ แล้วก็การติดต่อที่รวดเร็วก็คือลูกค้าพึงพอใจ อันนี้มันเป็นทิศทางที่ดีนะคือว่า คือเราเราเรามาเช็คแบบ ไอ้วงโคจรในในช่วงนั้นอะแล้วมาโยงมันมันมาโยงกันไงซึ่งอันนี้มันก็จะมีอิทธิพลของคุณแน่ว่ามันเป็นการ อธิบายแบบพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ บางคนอาจจะเกิดเรื่องงานดีบางคนความรักดีบางคนงานแย่ความรักแย่ แต่มันจะเกิดแน่นอน นะเราไปพิสูจน์กันนะเกิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีกรกฎนะ คราวนี้เราก็มาดูนี้เราเอาสมการสามตัว a บวก b ลบ c คือ a ก็คือจุดเมษ b ก็คือดาวอังคาร c c ก็คือตัวนี้ จุดเจ้าตา ascendant ก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพลคราวนี้จุดอิทธิพล sensitive point ตรงนี้มาเจออะไร มาเจอศูนย์องศากับดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนาการช่วยเหลืออันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะแก้ปัญหาบางอย่างที่คนอื่นอาจจะแก้ไม่ได้หรือว่า คุณอาจจะขายของเก่าได้เช่นบ้านเก่ารถเก่าหรืออะไรที่มันเก่าอ่ะเก่า คำคือฮาเดสมันคือคำว่าเก่าคำว่าทุกข์ ก็คือการแก้ปัญหาการช่วยหรือว่าบางคนแบบอาจจะไปเจอพ่อไม้แม่ไม้อย่างเงี้ยเจอคนที่มีข้อจำกัดก็ได้ คนที่ ไม่อยากคิดว่าจะมาเป็นคนรักแต่เราก็รู้สึกดีในการที่เขาเขาคบกับเราอย่างนี้ก็ได้ ก็คือ เป็นจุดที่สามารถที่จะแบบลงเอยกันด้วยได้ดี แบบนี้ก็ได้เรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องเรื่องของงานเรื่องของเงินอาจจะหมายถึงว่า อาจจะได้เงินครั้งเก่าเงินที่แก้ปัญหาเงินที่สามารถที่จะแบบเจรจา สามารถที่จะแบบ กู้เงินหรือว่าได้เงินที่มาจากการ เอ่อ เรียกว่าไงประนีประนอมหรือแบบ เอ่อขายของเก่าหรืออะไรที่มันเก่ามือสองนี่ก็คือฮาเดส หรือว่างานที่มันค้างค้างมานานแล้วต้องเข้าไปดูแลอันนี้ก็ฮาเดสได้ก็คือ ก็คือทุกข์อ่ะคุณต้องเข้าไปทำอ่ะ อันนี้มันก็มันสามารถตีความหมายใน ในลักษณะแบบนี้ได้ คือแบบ มันมันมันเหมือนแบบประมาณว่าคุณแก้ปัญหาบางอย่างปัญหาบางอย่างที่ที่มันยากๆอ่ะได้แล้วก็ โคโนสเจอโคโนสอีกโคโนสก็คือเอ่อ คือแบบประมาณว่า เหมือนแบบ คือมันสามารถแปลอย่างนี้นะ ผมอ่านให้คุณฟังนะ ถูกดึงเข้าไปพัวพันกับความโชคร้ายอย่างหนัก ถูกทำให้เสียหายอย่างหนักจากความหยาบช้าอันใหญ่หลวง ความแตกต่างอย่างมากมายในความเข้าใจ การตัดสินใจ การกระทำที่ชั่วช้าชั่วร้ายของหัวหน้า ผู้บังคับบัญชาหรือรัฐบาล อยู่ในเงื้อมมือของตำรวจสันนิบาต ฆาตกรรมหมู่ ความไร้กาจ การเข้าถึง คือ อันเนี้ย มันเป็น คำที่เขาเขียนในตำราเยอรมัน แต่ เราไม่ต้องแบบโอ้โหต้องเป็นอย่างนั้นหมดทุกอย่างมันไม่ใช่ แต่คือมันสามารถตีความหมายอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่ที่อ่านอ่านไว้ว่าเช่นแบบ ความหยาบช้าอันใหญ่หลวงเงี้ย ความยากจน เอ่อการขาดแคลนอย่างหนัก ความแตกต่างอย่างมากมาย คือ ฮาเดสเนี่ยมันคือความทุกข์ใช่ไหมโคโนสนี่คือสูงส่งแบบ เช่นหัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็สามารถตีความหมายว่า คุณอาจจะต้องไปทำงานที่มันยากๆที่มันไม่มีใครมาทำ แบบนี้ แล้วคุณสามารถเข้าไปทำ แล้วคุณก็ สามารถที่จะแบบทำมัน ทำมันได้ดี ได้ดีมาก ได้ดีเหนือกว่าคนอื่นเออเพราะว่าอะไรว่า ผมอ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังนะ คุณจะได้ไปประยุกต์กับสิ่งแวดล้อมนะนะของคุณช่วงนั้น โคโนสแปลว่าสูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษที่เหนือสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหารความหมายทั่วไปคือผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศสิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่ การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้มันก็ตีความหมายออกมาว่า ไฟดีนะดูนะ เราที่ฮาเดสก็คือความทุกข์บางอย่างที่มาก แล้วคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็คือโคโนสเนี่ย นึกออกไหมหรือแบบคุณอาจจะแบบได้รับหน้าที่บางอย่างจากหัวหน้าคุณ ลูกค้าคุณที่มีเงินก็คือโคโนส แล้วก็ฮาเดสก็คือคุณต้องเข้าไปทำไง คือลูกค้าเอางานมา ยากๆมาให้คุณลูกค้าก็คือโคโนสเขาถือเงิน เอางานยากๆมาให้คุณก็คือฮาเดส นึกออกปะ หรือแบบบางคนอยู่ในองค์กรองค์กร ก็คือโคโนส ให้คุณไปทำงานที่คนอื่นมันทำไม่ได้อะอยากเข้าไปแก้ปัญหาแบบ คือคนอื่นมันทิ้งไว้อะก็คือฮาเดสไงแล้วคุณสามารถทำได้ หรือแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความรักก็คือคุณอาจจะไปเจอคนที่เป็นพ่อแม่แม่ไม้หรือว่าคนที่เอ่อเรามีความรู้สึกว่า เขาทำให้ความรู้สึกเราดีขึ้น อันเนี้ย ซึ่งอันนี้มันก็มันเป็นทิศทางที่ดีมากเลย คือประมาณว่า หรืออย่างนี้ก็ได้คุณอาจจะแบบ ขายของบางอย่างที่มันยากๆได้อย่างนี้ก็ได้ คืออะไรที่มันแบบ เกินคาดกับคุณเนี่ย เพราะโคโนสมันคืออย่างที่ผมอธิบายความหมาย คือแบบ การเปลี่ยนตำแหน่งเนี้ย หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งงานที่แบบ งานที่เรารู้สึกมันเบื่อแล้วคุณได้ตำแหน่งงานที่ดีก็ได้ คราวนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย มันก็จะเป็น เรื่องเรื่องที่เราสามารถตีความหมายลักษณะแบบนี้นะ คราวนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งจุดที่มันสู่รังสีอันหนึ่งจุด อิทธิพล sensitive point อันหนึ่งเนี่ย ก็มาเจอจุดเจ้าตาจันทร์เห็นไหมพอจันทร์เสร็จ จันทร์ตรงนี้ ก็ทำมุมสูงองศาก็ทำมุมเก้าสิบองศากับ จุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ก็แปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจหรือว่า งานที่คุณทำแล้วเนี่ยจะถูกใจกับคนในองค์กร คนที่ให้เงินคุณหัวหน้างาน ลูกค้าคุณหรือเรื่องความรักที่ดีก็สามารถที่ตีความหมายลักษณะแบบนี้ได้นะ ก็ ใครฟังครั้งแรกงงฟังไม่รู้เรื่องฟังหลายรอบเราไปพิสูจน์กันเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องครับทั้งสองช่องที่ยังเป็นสมาชิกกับผมอยู่ รายเดือนคุณคือผู้สนับสนุนที่สำคัญมาก นะ ก็ โอเคแหละสุดท้ายนี้ครับผมขอให้นะครับพลังที่ดีนะครับสถิตอยู่ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับความยากลำบากไปได้นะครับ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับ มีความรักที่หวานชื่นนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ